เอา มื้อนี้ต้นน้ำ สิไปไสครับมื้อนี้
ไปคัดโตครับคัดฟุตบอลครับ
ครับฟุตบอล
ครับ
ฟุตบอลอยู่หม่องใด
อยู่หมอง เออ ชื่อสโมสรจุลอุทุมพรจุลมณีครับ
คัดอายุจักปี
12 ปีครับ
12 ปี คิดว่ามื้อนี้สิได้บ่
เพราะว่าได้แน่นอนครับ
บ่ขี้โม้ตัว
บ่ขี้โม้ครับ
ชัวร์
ชัวร์แน่นอนครับ
ซ้อมมาดี
ซ้อมมาดีอยู่แล้วครับ
มั่นใจแม่นบ่
มั่นใจครับ
แต่ก่อนอยู่ ทีม ไหนมาก่อน
คนละล่างครับ
คนละล่าง
นี่เลย
มื้อนี้สิไปเพื่อ ความฝัน
ครับ
ของเจ้าของแม่นบ่
แม่นครับ
เพื่อสิไปอยู่สโมสร
อุทุมพรจุลมณีครับ
ก็เรียนอยู่หั้นนำเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อยู่กินพร้อม
อยู่กินพร้อมครับ
เอาคันใดนี่ อยู่ได้บ่
อยู่ได้ครับ
นอนกิน อยู่หุ่นเลยได้ซ้อมอยู่หุ่นตื่นแต่เช้า
ครับ
ยามมื้อแลงก็ฝึกคือเก่าซ้อมคือเก่า
ครับอยู่ได้ครับ
อยู่ได้นะ
ครับ
อ้าว ตอนมื้อนี้ครับไป
โอ้โห
เอาอีก เอาอีก